ไปกันที่กองทัพภาคที่สอง มีการประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาในโอกาสคล้ายวันสถาปนากองทัพภาคที่สองครบรอบปีที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในโอกาสวันสถาปนากองทัพภาคที่สองครบรอบปีที่ เจ็ดสิบห้า ซึ่งตรงกับวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกำลังพลหน่วยขึ้นตรงและส่วนราชการเข้าร่วมเพื่อความเป็นสิริมงคลและอุทิศส่วนกุศลให้กับกำลังพลหน่วยขึ้นตรงที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการสนาม กองทัพภาคที่สอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้ชื่อว่ากองทหารรักษาเมืองนครราชสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ตั้งหน่วยมาอยู่ณที่ตั้งค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาและในวันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง กองทัพบกนั้นมีคำสั่งให้แปลงสภาพภาคทหารบกที่สองเป็นกองทัพภาคที่สองดูแลรับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือปฏิบัติการภารกิจตามหน้าที่รับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลและกองทัพบกในการรับมือภัยคุกคามทุกรูปแบบดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนที่ประสบภัยพิบัติทุกรูปแบบต่อไปค่ะ